สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนหงแดงกันด้วยนะครับผมจบแล้วนะครับสำหรับบิ๊กแมตช์คู่เมื่อคืนนะครับผม อาร์เซนอลสามลิเวอร์พูลสองนะครับ ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับทวงคืนจ่าฝูงได้สำเร็จนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับอาการหลังจบเกมนะครับเดี๋ยวยังไงไปพูดคุยกันในเด๋อหลังเกมหนะครับผม ลูกขึ้นนำของเจ้าบ้านนะครับผมลูกนี้ก็ขึ้นเกมมาทางฝั่งขวานะครับของซาก้านะครับซาก้าเลี้ยงตัดเข้ามาข้างในแล้วก็ผ่านบอลเข้ามาตรงกลางให้กับโอเดกานะครับ ลูกนี้นะครับต้องชื่นชมโอเดกาเลยครับว่าเป็นการรอจังหวะบอลนะครับเพื่อให้เพื่อนเนี่ยเติมเข้ามาในไลน์นะครับแล้วก็ผ่านบอลเข้าไปในพื้นที่ว่างครับตรงช่องไฟตรงกลางนะครับผมเป็นการจ่ายทัชแบ็กเข้าไปนะครับ ลูกนี้ต้องชมว่าจ่ายบอลให้น้ำหนักดีมากๆครับผมไม่ต้องทำอะไรครับแค่วิ่งแต่งตัวเข้ามาเอียงสี่สิบห้า ยิงเข้าไปแปง่ายๆยังไงก็เข้านะครับลูกนี้แค่มาตามสูตรเท่านั้นครับผมมาร์ตินโอเดกาทำมาให้หมดแล้วครับผม ขอพูดถึงเกมรับในลูกนี้หน่อยครับตอนนี้เทนนาโนก็โดนด่าเหมือนเดิมครับลูกนี้ว่าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เสียประตูเพราะว่าดักบอลไม่ได้นะครับผมทำให้ ทีมเราเนี่ยเสียประตูผมถามนิดนึงครับผมสำหรับคนที่ฟังอยู่ไม่ทราบว่า คนที่เป็นนักบอลก็ได้ครับผม ผมถามหน่อยลูกนี้ต่อให้เป็นเซนเตอร์ยืนทั้งคู่นะครับผมแล้วถ้าโอเดกะแทงเข้าไปตรงกลางยังไงก็ทะลุถามว่าคุณจะพลิกตัวกลับไป ทันนะครับสำหรับคนที่ยืนหันหน้าให้บอลกับคนที่ยืนพุ่งหน้าที่จะ วิ่งเข้าไปทำประตูยังไงก็ไม่มีทางทันครับลูกนี้ต้องมันจวนจะเสียแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่า ปากประตูมันเปิดกว้างมากๆแล้วตัวผู้เล่นของอาร์เซนอลเนี่ยอยู่เยอะมากๆขึ้นมาถึง สี่คนห้าคนเลยนะครับลูกนี้แล้วมีแค่เทนกับมาติปเท่านั้นนะครับยังไงลูกนี้ก็เสียครับแต่แค่ ความผิดพลาดมันคือมันเสียไวเกินจนเกินไปจนทำให้โมเมนตัมเนี่ยมัน มันเข้าทางเขาทั้งหมด ซึ่งลูกนี้ผมมองว่า เทนมันก็ไม่ผิดอยู่ดีครับผมไม่ได้อวยนะครับแต่ผมมองว่ามันไม่ได้ผิดครับผมมัน มันก็พยายามที่จะสกัดจังหวะแรกถูกต้องแล้วแต่ทีเนี้ยมันต้องเลือกระหว่างจะสกัดจังหวะแรกหรือว่าจะรอจังหวะที่โอเดกาด แทงเข้าไปแล้ววิ่งกลับตัวไปตามนะครับผมผมมองว่ามันยากทั้งคู่ครับลูกนี้ต้องชมว่า เราโหโอเดกาดระดับบอล world class ขนาดนี้ครับแทงบอลให้แบบโหน้ำหนักดีมากๆแล้วมาติเนลลี่ก็ ฟอร์มดีมากๆครับยังไงก็ต้องโดนนะครับลูกนี้ต้องต้องยอมนะครับผมใครคิดเหมือนผมลองคอมเมนต์มาหน่อยครับผมว่าไม่เห็นด้วยยังไงคอมเมนต์มาหน่อยว่าเออจะด่าเทนนะเทด่าให้ผมฟังหน่อย ต่อมาเป็นลูกตีเสมอของเรานะครับผมหนึ่งหนึ่งนะครับผมเป็นการเปิดบอลยาวมาของเทนนะครับผมแล้วก็ลูกนี้เป็นกาเบรียลมากาเยสนะครับผมสกัดไม่ดีนะครับผมไป ไปตกอยู่ตรงกลางระหว่างหน้าของชาลิบานะครับแล้วเป็นริยาสที่โฉบเข้ามานะครับไปเล่นได้ก่อนแล้วก็เป็นนูนเยสนะครับที่วิ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับวิ่งเข้าฮอตเข้าไปนะครับก็ริยาสผ่านบอลเข้าไปนูนเยสก็ชาร์จเข้าไปจ่อๆเข้านะครับผมก็ลูกนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ เป็นตามระเบียบครับผมไม่ได้มีอะไรให้พูดถึงมากมายครับผมเป็นความผิดพลาดของอาร์เซนอลนะครับผมใน ครั้งแรกเลยนะครับผมที่ผิดพลาดในเกมนี้ ต่อมานะครับในท้ายครึ่งแรกนะครับเป็นลูกขึ้นนำของเจ้าบ้านอีกแล้วนะครับผมลูกนี้เป็นจังหวะที่เรากำลังได้บุกอยู่ดีๆนะครับเป็นลูก ฟรีคิกนะครับผมจากทางด้านข้างซ้ายนะครับผมเป็น ซิมิคาร์นะครับผมโยนเข้ามานะครับแล้วก็ ลูกนี้ก็เป็นการโดนตัดได้นะครับจากทีมอาร์เซนอลนะครับแล้วก็ ปาดบอล ต่อเข้ามานะครับจากเคซุสนะครับเคซุสก็ ส่งต่อไปที่มาติเนลลี่นะครับผมมาติเนลลี่ลูกนี้วิ่งจี้เลี้ยงไปหาเฮนโดนะครับผมโหเฮนโดลูกนี้ก็ สกัดไม่อยู่นะครับผมแล้วก็เป็นเทนนะครับที่วิ่งไปลองแล้วก็สุดท้ายเป็นมาติเนลลี่นะครับที่ ล็อกดึงกลับเข้ามาข้างในนะครับผมแล้วก็ปาดบอลเข้ามาลูกนี้เป็นกาเบรียลปล่อยลอดขานะครับผมสุดยอดลูกนี้ก็เป็นซาก้าที่อยู่แถวสองแหลมเข้ามานะครับผมลูกนี้ยิงเข้าไปแบบง่ายๆนะครับผมลูกนี้ก็เป็นลูกขึ้นนำลูกหนึ่งนะครับ ครับลูกนี้ครับไปพูดถึงจังหวะเสียประตูหน่อยครับคนที่โดนด่าก็เป็นเทนอีกแล้วครับผมก็ ถ้าจะให้พูดตามหลักจริงนะครับลูกนี้เอ่อ เทนผิดไหมผมก็ลูกนี้เป็นลูกที่เทนผิดจริงครับผมก็แต่ถ้าเริ่มจากตอนแรกเลยครับต้องโทษซิมิคาร์เลยนะครับที่โยนบอลไปได้ไม่ดีนะครับผมเป็นการหม่งแก้ของมาติปนะครับผมเพราะเซนเตอร์ของเราทั้งสองคนนะครับขึ้นไป รอที่จะหม่งนะครับผมแต่เป็นเป็นการเปิดของซิมิคาร์ที่เปิดไม่ดีครับแล้วก็เป็นการแก้ของทีมเราที่เนี้ยทุกคนหลุดตำแหน่งกันหมดครับ ปรับกระบวนไม่ทันเหลือตรงกลางที่รองอยู่มีแค่เตียโก้เตียโก้เอาเคซุสไม่อยู่ทีนี้เหลือแค่เฮนโดเฮนโด เอาไม่อยู่อีกคน ต่อมาเป็น เทนครับลูกนี้เทนผิดเต็มๆครับตรงที่ว่าจริงๆเทนเนี่ยแค่วิ่งประคองก็พอนะครับสำหรับส่วนตัวมุมมองผมนะครับผม ก็แต่เทนเนี่ยวิ่งกะว่าเมติเนลลี่เนี่ยน่าจะกระชากเข้าไปข้างหน้านะครับแต่ทีนี้เมติเนลลี่ดึงโยกกลับทีนี้ เรียบร้อยครับเสียประตูลูกนี้ก็ผมมองว่าลูกนี้ผมยอมรับเลยว่าเทนน่ะผิดจริงๆนะครับผมก็ ผมไม่รู้ว่าผมมาทำคลิปตอนนี้ผมมาทำเพื่อปกป้องเทนหรือเปล่าแต่ก็ อยากจะให้มองในภาพรวมว่าลูกบางลูกเนี่ยมันบางลูกมันไม่ได้เกิดจากเขาทั้งหมดนะครับในลูกที่เสียประตูก็มันเป็นลูกแก้ไขเฉพาะหน้าของเคนเดอร์สันแล้วก็เทนด้วยนะครับที่ต้องมาแก้ตามให้เพื่อนนะครับลูกนี้ก็ คือหวยมันจะไปออกที่เขาอะครับผมก็ยังไงมันก็โดนอยู่ดีแต่ถามว่าฟอร์มมันเล่นดีไหมมันก็เล่นไม่ได้ดีขนาดนั้นครับเทนเนี่ยคือมันก็ บางลูกมันมาโดนที่มันแบบ มันเกินจะรับไหวจริงๆครับมันแล้วเราเจอทีมอย่างอาร์เซนอลจ่าฝูงนะครับไม่ได้เจอพวกแบบ ทีม พวกซาไกอะไรมาจากไหนนะครับผมไม่ได้ว่าซาไกอะไรอย่างนี้นะครับแต่หมายถึงว่ามันเป็น ทีมระดับโลกนะครับผมอาร์เซนอล ก็ตามนั้นนะครับแล้วก็จบครึ่งแรกไปนะครับด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งนะครับ ต่อมาก็เกมก็ไม่มีอะไรมากเลยครับก็เป็นเจ้าบ้านที่คุมเกมได้ทั้งหมดนะครับผมในครึ่งหลังอยู่ๆก็ เป็นการผ่านบอลมาจากตรงกลางนะครับของโจต้านะครับผมให้กับฟิมิโน่นะครับก็เป็นฟิมิโน่ที่วิ่งแลบเข้าไปแล้วก็ แตะบอลออกไปทางซ้ายแล้วก็ยิงเสียบเสาสองเข้าไปนะครับลูกนี้ก็บอกตามตรงว่าตอนที่ผมดูอยู่ก็ เป็นการตีเสมอแบบงงๆนะครับเพราะว่าเกมเราเนี่ยไม่ได้บุกไม่ได้ทำอะไรเราให้เขาอันตรายรู้สึกอันตรายเลยนะครับก็อยู่ดีก็ ฟิมิโน่นะครับก็มาทำประตูได้ครับก็เจ้าตัวก็เป็นอะไรที่ถูกโฉลกกับอาร์เซนอลนะครับทำประตูได้เสมอนะครับสำหรับฟิมิโน่นะครับผม ก็เสมอกันไปสองต่อสองครับ ต่อมานะครับเป็นลูก ชัยชนะของเจ้าบ้านนะครับก็ลูกนี้นะครับโอ้โห เป็นลูกที่แก้ไม่ตกนะครับสำหรับลิเวอร์พูลของเรานะครับเป็นลูกที่เคลียร์ ไม่ขาดสักทีนะครับไม่ว่าจะเป็นใครนะว่าเคลียร์มันก็จะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่หน้าประตูอย่างนี้นะครับผมก็ มีทั้งคนที่ว่าฟาบินโญ่บ้างนู่นนี่ทำไมจังหวะที่เคลียร์ทำไมไม่เคลียร์ไปดีดไซก้อยทำไมทำไมมัน มันไม่เคลียร์เตะตูมเดียวออกไปเลยเงี้ยผมก็งงว่าคือถ้ามองให้ดีนะครับคุณต้องมองใหม่นะครับว่าจังหวะเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ฟาบินโญ่เนี่ยบอลมันอยู่ดีมันก็ขุกขิกมาหาเขาละ บอลมันจวนตัวมากมันไม่ได้มีจังหวะที่จะให้คุณเนี่ยได้ง้างเตะบอลเคลียร์มาไกลๆนะเขาก็ต้องจิ้มฉีดยามาก่อนแต่ทีเนี้ยมันคงจิ้มผิดเหลี่ยมแล้วไปเข้าทางเมติเนลลี่ จนจวนมาให้เสียประตูตรงที่ว่าเตียโก้เนี่ยก็ ไปเตะเข้าที่เชซุสนะครับผมแล้วก็เป็นการสะกิดก็เรียกว่า ก็คงโดนแหละครับถ้าดูจากภาพคงโดนแต่ทีเนี้ยก็ด้วยเหลี่ยมฟุตบอลของเชซุสนะครับก็ระดับ world class ขนาดนี้นะครับก็สะกิดนิดนึงข้างหลังยังไงก็พร้อมที่จะล้มตัวอยู่แล้วก็ ถือว่าเตียโก้ก็เสียเหลี่ยมให้กับเชซุสเหมือนกันนะครับลูกนี้ก็อย่างจริงก็ ก็ว่ากันไปตาม ตามเกมครับผมก็จะเรื่อง วี อาร์ ไงก็เดี๋ยวว่าอีกทีนะครับผม ก็จุดโทษไปนะครับลูกนี้เป็น บูคาโยซาก้านะครับรับหน้าที่สังหารเข้าไป เสียบเสาครับลูกนี้ก็ยิงได้นิ่งมากเลยนะครับเสียบมุมเข้าไปครับอลิสันเบเกอร์พุ่งถูกทางก็จริงแต่ก็ ลูกยิงเนี่ยมีน้ำหนักพอมุมพอที่จะเป็นประตูได้นะครับผมก็ เป็น ลูกชัยชนะของเจ้าบ้านนะครับก็ถือว่าสมศักดิ์ศรีครับเจ้าบ้านแต่ผมมองว่า เรา ผมขอมองสวนกับคนอื่นครับคนหลายคนอาจจะเปรียบเทียบว่าลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหเล่นสู้ไม่ได้เลยนู่นนี่แต่ส่วนตัวผมนะครับไม่รู้ว่าใครคิดเหมือนผมไหมผมคิดว่าก็ถือว่ายังมีฟอร์มที่ เอ่อสู้ได้อยู่ยังพอสูสีบางลูกบางเอ่อบางอันยังพอไปวัดไปวาได้นะครับผมไม่ได้ถึงกับขนาดว่าโอ้โห เปรียบผมฟังมาหลายคนคอมเมนต์ทั้งแฟนบอลหลายๆอย่างก็ จริงๆผมก็ไม่อยากมาพูดให้มันเป็นดราม่าแต่ผมฟังแล้วก็เออผมก็หงุดหงิดนะครับว่าเออมันมันก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดเลยขนาดนั้นนะครับผมสำหรับส่วนตัวผมนะครับผมก็คือว่าส่วนตัวผมแฟนลิเวอร์พูลผมมองว่าผมรับได้นะถ้าจะแพ้ขนาดนี้ต่อให้แพ้ สี่สอง ห้าสอง แต่ฟอร์ม ประมาณนี้ก็ถือว่ายิงมาได้ทำอะไรก็ได้ก็ถือว่ายังโอเคนะครับไม่ได้ถือว่าน่าเกลียดนะครับ ประเด็นสำคัญของเกมนี้ครับที่ผมจะพูดถึงนะครับก็หนึ่งนะครับเป็นเป็นประเด็นห้านาทีสำคัญครับห้านาทีอันตรายนะครับผมก็คือจะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือห้านาทีแรกกับห้านาทีสุดท้ายนะครับผมซึ่งจะมองได้เลยว่า ห้านาทีแรกกับห้านาทีสุดท้ายนั้นคือเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลเราทำไม่ได้มาแทบจะ ทุกเกมเลยนะครับที่ผ่านมาในฤดูนี้นะครับก็เห็นได้เลยจากนั้นนี้ก็คือเสียประตูในห้านาทีแรกแล้วก็ห้านาทีสุดท้ายนะครับผม สองนะครับเป็นเกมครึ่งแรกนะครับดูเหมือนว่าครึ่งแรกในลิเวอร์พูลเราจะพอครองเกมได้เป็นบางส่วนแต่ไม่ถึงกับดีกับอาร์เซนอลมากนะครับแต่ถือว่ายังตั้งเกมได้ดีอยู่นะครับดีกว่าครึ่งหลัง แต่การที่ครองเกมได้ทั้งหมดแต่กลับ สร้างโอกาสให้ตัวเองไม่ได้เลยนะครับเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้เลยจนสุดท้ายมาโดนเสียประตูก็คือว่าน่าเสียดายเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับผมที่จะเปลี่ยนโมเมนตัมของเกมนี้ได้ สามนะครับผมมองว่าเป็น จุดโทษของโจต้านะครับผมที่จังหวะที่ไปแฮนด์บอลกับ กาเบรียล มาคาเยสนะครับผมซึ่งลูกนี้ผมมองว่าไม่รู้ว่าด้วยดุลพินิจอะไรก็แล้วแต่แต่ส่วนตัวผมมองว่า น่าจะให้เป็นจุดโทษนะครับผมอันนี้ไม่ได้เข้าข้างทีมตัวเองนะครับแต่ผมรู้สึกว่าเออมันมันชัดเจนแต่ไม่ไม่ไม่แน่ใจเรื่องแม่นเรื่องกฎขนาดไหนยังไงนะครับใครใครแม่นเรื่องกฎลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยครับผมแต่ก็ มันต่อให้ด้วยกฎอะไรแต่ยังไงแต่มันชัดเจนขนาดนี้ผมมองว่าก็อย่างน้อยก็ไปดูไปเช็คหรือว่าไป ว่ากันอีกทีนะครับผมไม่ใช่ว่าตัดสินเลยนะครับผม ประเด็นที่สี่นะครับเป็นประเด็นจุดโทษของเชซุสนะครับผมที่เตียโก้เข้าไปเตะทางด้านหลังนะครับถามว่าลูกนี้ฟาวไหมส่วนตัวผมมองว่า เอ่อก็ฟาวครับผมแต่ก็ ไม่มีการเช็ค วี อาร์ เลยที่ผมกำลังแปลกใจว่าไม่ผู้ตัดสินในนัดนี้ก็ไมเคิลโอลิเวอร์ไม่ได้มีการเช็ค วี อาร์ เลยไม่รู้ว่าเอ่อผู้ตัดสินในห้องห้องส่งเนี่ยแม่นอะไรกันขนาดนั้นเนี่ยงั้นคือ งงว่าน่าจะมีการตรวจเช็คกันนิดนึงแต่คือลูกนี้ถือว่า เอ่อถ้าในเชิงฟุตบอลก็คือเสียเหลี่ยมฟุตบอลให้กับกองหน้านะครับลูกนี้ก็ เป็น เป็นความแพรวๆของเฮซุสด้วยครับผมก็ต้องยอมครับลูกนี้เป็นส่วนตัวผมมองว่าก็ให้จุดโทษได้ครับไม่น่าเกลียดนะครับผมสำหรับส่วนตัวผมครับ ข้อห้านะครับผมผมจะพูดถึงความไม่นิ่งของเกมรับนะครับผม ก็เกมรับนะครับเราสังเกตได้เลยว่าหลายๆคนเนี่ยบางลูกเนี่ยไม่นิ่งดูโฉงฉางไปเยอะนะครับดู ผู้ได้เห็นภาพดูจากฟันไดนะครับผมในลูกที่ว่าเออมีการที่ว่าจะปล่อยบอลให้อาริซอนเนี่ยออกมาเล่นแต่ลูกนั้นเป็นเชซุสที่วิ่งแหลมขึ้นมานะครับแต่ลูกนี้ผมมองว่าฟันไดไม่ควรที่จะปล่อยให้อาริซอนออกมาเล่นนะครับน่าจะมงคืนหรือว่ามงออกไปด้านข้างมากกว่านะครับ คือมันอยู่ไกลจากกรอบเขตโทษที่ผู้รักษาประตูจะใช้มือเล่นได้นะครับแล้ว คือเราจะเห็นลูกอย่างเงี้ยหลายๆเกมเลยนะครับไม่ใช่เกมนี้เกมเดียวที่ฟานไดให้เสียงไม่ดีแล้วดูเหมือน คนเก้ๆกังๆไม่กล้าเล่นนะครับแล้วก็ ทำให้ผิดพลาดลูกนี้นะเกือบจะโดนเชซุสนะครับแหลมตัดบอลเข้าไปยิงนะครับลูกนี้ถ้าโดนนี่ก็จบครับไหลแน่นอน ก็มีใครอีกไหมนะอ่ามีมีซิมิคาร์ทุกคนวันนี้ก็ถือว่าเออถือว่า เป็น จุดที่บอดของเราจุดหนึ่งเหมือนเทนเหมือนกันนะครับผมซึ่ง ผมก็งงว่าหลายๆคนก่อนหน้านี้เนี่ยหูบอกว่าซิมิคาร์นี่ตัวแทนโรเบอร์สันหรือว่าแน่นอนโรเบอร์สันนี่นั่งยาวซึ่งผมมองว่าฟุตบอลมันดูไม่ได้แค่นัดสองนัดนะครับคุณไปชมซิมิคาร์แค่นัดเดียวในนัดที่ ไปชนะเอ่ออาเจกแค่นั้นนั่นแปลว่าคุณเปรียบเทียบซึ่งผมมองว่าซิมิคาร์เนี่ยยังห่างชั้นกับ โรเบอร์สันเยอะนะครับผมโรเบอร์สันเนี่ยมีความเก๋ามีความดุมีทุกอย่างเพียบพร้อมมากกว่าซิมิคาร์เยอะซิมิคาร์เนี่ยสังเกตได้เลยเจอเกมใหญ่ๆเนี่ยค่อนข้างจะทำได้ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ถึง บางทีอาจจะดีจริงแต่ก็เออไม่ไม่ได้สม่ำเสมอตลอดขนาดนั้นนะครับซึ่งผมมองว่ายังสู้โรเบอร์สันไม่ได้นะครับ ประเด็นที่หกนะครับเป็นอาการบาดเจ็บของนักเตะนะครับก็เป็นเทรนต์กับดีอาร์นะครับผม เทรนต์นะครับผมมองว่าก็เจ้าตัวก็เล่นไม่ดีจริงครับในส่วนของเกมรับรับมือไม่อยู่ก็อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับแต่ในส่วนลูกที่เขา ผิดพลาดเนี่ยบางลูกมันก็ไม่ได้เกิดจากเขาทั้งหมดนะครับคือการเปลี่ยนตัวเข้าไปเนี่ย มันทำให้ได้โจโกเมสลงมาเล่นเกมรับที่ดีขึ้นก็จริงแต่มันจะทำให้เกมลุกเราเนี่ยขาดหายไปทำให้นี่ไม่ดีนะถ้าเทนโดนเปลี่ยนออกไวกว่านี้แล้วเป็นโกเมสลงมาเนี่ยอาจจะโดนเจาะเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับผมก็ ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับผมส่วนดีอาร์นะครับผมโหผมเห็นที่เขาเจ็บครั้งแรกนะผมบอกเลยว่า ผมนี่น้ำตาซึมเลยนะครับเพราะว่า ผมรู้สึกว่าอาการบาดเจ็บของเขาเนี่ยมีสิทธิ์อาจจะรุนแรงครับเพราะว่ามันเป็น ส่วนตัวเนี่ยผมเคยผ่าตัดมาตรงหัวเข่าเนี่ยสองครั้งแล้วผมรู้สึกว่า อาการเนี่ยเขาหน้าเขาเย่ๆแล้วเขาแบบคือถ้าไม่เจ็บมากขนาดนั้นผมมองว่าดีอาร์ยังไงแม่งก็ฝืนเล่นแน่นอนแม่ง คือเขาเป็นคนที่ กระหายมากๆแล้วแบบเราขาดเข้าไปเนี่ยโหความน่ากลัวทางด้านซ้ายเนี่ย ลดหายไปเลยครับดูได้จากไว้เลยนะครับโหไว้นี่เติมแบบเติมสุดทุกลูกเลยนะครับเพราะว่าไม่มีดีอาร์เนี่ยเขาไม่ต้องห่วงอะไรมากมายนะครับต่อให้โจต้าเนี่ยยังทำผลงานได้ดีแต่ ดีอาร์เนี่ยมันยังมีความน่ากลัวกว่าเยอะนะครับผม ข้อเจ็ดนะครับเป็นการยิงตีเสมอของเราทั้งสองลูกครับของ การยิงของนูนเยสกับฟิมิโน่นะครับคือผมมองว่าการยิงเข้าเนี่ยตีเสมอได้เนี่ยมันโมเมนตัมมันน่าจะมาหาคนที่ยิงตีเสมอได้นะครับเพื่อ เอ่อเป็นกำลังใจที่ให้ขึ้นต่อนะครับแต่สองลูกที่เราทำได้เนี่ยเรากลับมาเปลี่ยนมาให้มันเป็นโมเมนตัมของเราเป็นฟอร์มที่ดีเนี่ยไม่ได้เลยสักครั้งนะครับซึ่งหลายๆเกมก็เกิดขึ้นแบบนี้นะครับซึ่ง นี่ก็เป็นอีกข้อที่เราไม่สามารถทำให้มันกลับมาเป็นในฟอร์มเดิมได้ครับ ประเด็นที่แปดนะครับเป็นประเด็นของแผนการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผมหรือว่าใครจะเรียก สี่ สี่ สอง ก็ได้นะครับผม ก็การเล่นแผนนี้นะครับสังเกตได้เลยว่าแนวรุกของเราเนี่ยจะมีมากถึงสี่คนนะครับในถ้านับถ้านับแค่โซนด้านหน้านะครับผม ซึ่งแผนนี้ครับจำเป็นมากๆเลยครับว่าสี่คนข้างหน้าเนี่ยจำเป็นจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งเก็บบอลให้ได้มากที่สุดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการยิงประตูหรือว่าการครองบอลไว้กับตัวให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าจะเป็นการ เป็นการคุมเกมครองเกมไว้นะครับผมแต่ซึ่งสังเกตได้เลยว่าของเราเนี่ยมีการ วิ่งแลบขึ้นไปทำประตูนู่นนี่ของจังหวะของดีอาร์ตหรือว่านูนเยสที่ดีก็จริงเนี่ยคือ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดหายไปคือกองหน้าเรายังเก็บบอลได้ไม่มากพอนะครับผมซึ่งข้อนี้ก็คือว่า มันจะทำให้เหมือนเตะบอลอัดกำแพงครับเตะไปแล้วก็เตะกลับอัดกลับมาก็ กองกลางกองหลังเหนื่อยครับทีนี้ก็เหนื่อยเพราะว่ากองหน้าเก็บบอลไม่ได้เลยนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับก็ ทั้งหมดทั้งมวลต้องชื่นชมเจ้าบ้านอย่างปืนใหญ่นะครับว่า ฟอร์มดีจริงๆนะครับผมมองว่าข้อสรุปทั้งหมดนี้เลยนะครับคือเกมนี้เราแพ้ฟอร์มของ ปืนใหญ่จริงๆครับคือฟอร์มเขาดีจริงๆสดจริงๆทุกตัวคือเล่นดีจริงๆครับต้องยอมรับเรา คือหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยฟอร์มเราแย่มากอยู่แต่คุณอย่าลืมนะครับว่าเราเจอทีมอย่างจ่าฝูงอาร์เซนอลซึ่ง เป็นปีที่เขามาดีจริงๆแล้วนักเตะทุกคนคือมีความกระหายมากเอออย่างดาวรุ่งทุกคนก็ฟอร์มดี ชัดเจนครับทุกคนเล่นบอลแบบว่ามีความชัดเจนมากซึ่งต่างกับเรานะครับทั้งนักเตะเจ็บทั้งฟอร์มไม่ดีซึ่งมาเจอสภาพนี้ผมว่าสู้ได้ขนาดนี้ผมมองว่าสูสีนะครับ ใครอาจจะมองว่าผมอวยก็ได้นะครับหรือว่าใครที่ คิดเห็นตรงกันกับประเด็นที่ผมพูดถึงหรือว่า ประเด็นที่เสียประตูใครควรรับผิดชอบใครอะไรยังไงซึ่ง อย่าไปโทษเป็นรายคนโทษโทษเป็นรายคนก็ได้ครับถ้าในบางส่วนที่มันชัดเจนจริงก็ คอมเมนต์มาพูดคุยนะครับผมก็จะวิจารณ์สไตล์ของผมอย่างนี้ครับจริงๆผมอะส่วนตัวผม ไม่ค่อยอยากจะทำคลิปสไตล์นี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันน่าจะเกิดดราม่าแต่ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้เป็นคนดังอะไรก็ผมคือว่า ผม วิจารณ์ในสไตล์ของผมก็คือว่าเป็นสไตล์ของคนเล่นฟุตบอลจริงๆแล้วก็ได้รับการสั่งสอนจากอาจารย์มาแบบนี้ว่าให้ทำแบบนี้ก็ ลองดูครับลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันดูนะครับผม ก็สุดท้ายก็ขอบคุณที่เข้ามา ติดตามกันด้วยนะครับผมก็ยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันดูครับผมก็ขอบคุณมากครับผมชอบไม่ชอบไงก็คอมเมนต์มาพูดกันได้จะด่าจะว่าอะไรก็ได้ครับผม ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับผมผม รับได้ทุกอย่างครับผมพูดคุยกันครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามไว้พบกันใหม่ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ